สวัสดีค่ะ Bee คนโก้ Lifestyle มาแล้วจ้า สบีก็สิเอามา ตัดเป็นแยกออกเป็น ช่อๆก่อนนะจ๊ะ อันนี้แต่ไม่แน่ใจว่าสิเอาเป็นช่อเดียวหรือว่าสิแบ่งเป็นสองนะจ๊ะ เพราะว่ามันมีอยู่สองช่อนะจ๊ะ แต่เบิ่งสถานการณ์ก็น่าจะ เป็นนั่นละจ้ะ ตัดให้มันได้ เป็น ช่อหนึ่งหรือสองช่อนะจ๊ะ แล้วก็อันนี้ก็คือสีหลายๆช่ออยู่จ้ะจ้ะ สองสามสี่ช่อหนึ่งสองสามประมาณนี้ละจ้ะ เราก็สิมาเบิ่งกันว่า ผลมันสิออกมาได้ปานใดเนาะจ้ะ ค่ะก็แบ่งมาแล้ว อันนี้นี่สบีสิให้มันเป็นอันช่อเดียวนะจ๊ะสิได้ใหญ่ๆหรือเราสิแบ่งดีนะจ๊ะได้หนึ่งนี่นะจ๊ะ สองสาม นี่ก็ได้เด้อจ้ะนี่เห็นบ่ค่ะ นี่มันจะมีขึ้นมาจังซี่ละค่ะสี่ นี่ใบหนึ่งเลยจ้ะ ห้า นี่ค่ะ หก นี่จ้ะ เจ็ดแปดเก้าค่ะได้เก้านะคะ ได้เก้าค่ะแล้วก็อันใหญ่ถุงหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะสบีก็สิเอาลงกระถางเลยจ้ะ เดี๋ยวต้องทาปูนก่อนนะจ๊ะทาปูนแดงก่อนจั่งสิเอาลงกระถางนะจ๊ะเราจั่งมาเบิ่งกันว่า เราสิเอาลงกระถางจั่งมาเบิ่งกันอีกเทื่อเนาะจ้ะเดี๋ยวขออนุญาตทาปูนแดงก่อนนะจ๊ะ ค่ะสบีก็สิทาปูนแดงนะจ๊ะ เดี๋ยวทาเสร็จแล้วเราก็สิไปเตรียมสบีก็สิไปเตรียมดินก่อนเด้อจ้ะ นี่จ้ะ อันนี้ใบไม่สวยอาจจะต้องตัดใบออกนะจ๊ะอันนี้ <laughs> ตัดใบเพราะว่าตัวนี้ค่ะนี่หนึ่งสองสามสี่ จะมีอยู่ประมาณสี่ใบเนาะจ๊ะ ที่มันกำลังจะเกิดมาสี่ห้าใบนี่แล้วอะเปาะไอ้แปะนี่เขียวๆนี่แม่นด้วยกันได้อจ้ะน้อยๆเนี่ย ก็สิทาให้ปูนแห้งน้ำก่อน ก็สิเตรียมดินไปเบิ่งเฮาจะมาเบิ่งตอนเฮาลงกระถางเนาะจ้ะ จ้าสบีก็เตรียมดินแล้วนะจ๊ะ ไปข้างล่างสิใส่กะลามะพร้าวด้วยจ้ะ แล้วก็ใส่ปุ๋ยจ้ะ ใส่ปุ๋ยขึ้นลงไปน้ำแน่ นี่จ้ะ โปะดินนะจ๊ะ โปะดินตาม แล้วก็ นี่นะนี่แห้งพอดีละจ้ะเอาลงเลยจ้า อันนี้สิเอาลงจักสองนะจ๊ะ งามๆใส่จ้ะ ลงจากสอง นี่เดี๋ยว อันนี้เอาไว้ก่อนจะใบมันเดี๋ยวจัง อันนั้นทีหลัง นี่ นี่ค่ะ เดี๋ยวสิโรย อันนี้ กาบมะพร้าวไปข้างเทิงอีกจ้ะ เวลาเรารดน้ำมันดินมันจังสิบ่กระเด็นนะจ๊ะ ถ้ามันบ่เวิร์กเราก็จังเอาออกก็ได้ นี่ค่ะ นี่จ้า เดี๋ยวส่งเราจังไปจัดเอาคันเวลาไอ้ ใบมันขึ้นแล้ว เราจังไปจัดตกแต่งอีกเทื่อจ้านี่ค่ะ อันนี้เสร็จแล้วกระถางหนึ่งจ้ะ เดี๋ยวนี้ เราจะสบีสิปลูกกระถางใหญ่ กระถางหนึ่งน้ำ จ้ะ ให้ดินมันโปร่งๆนะจ๊ะ ดินสบีก็สิเอาใส่แกบ แกบนะจ๊ะ แกบกับดินผสมกัน โรยด้วยเกลือของเรา จ้ะ อันนี้สบีสิเอาต้นใหญ่ๆนี่ใส่นะคะนี่ก็เนี่ย <laughs> นะจ๊ะ ก็นี่ ใส่ลงไปเลยจ้ะ นี่เต็มกอพอดีแล้วจ้ะ ถมไปเลยจ้ะ เพราะว่าเดี๋ยว คันมีหนอมีหยังเดี๋ยวเพิ่นก็ เอิ้นว่าหยังล่ะเดี๋ยวเพิ่นก็สิแทงโตเพิ่นออกมาเองนะจ๊ะ นี่นะคะ นี่ด้วยต้นมะพร้าวของเรา เอียงนะจ๊ะ อึ๊บอึ๊บ นี่ค่ะ นี่กระถางที่สองเลยเด้อจ้ะ นี่ค่ะ <laughs> กระถางสบีจ้ะ <laughs> สวยไหมคะ คันใบคันเอาไว้ในห้องนะจ๊ะ ใบมันอยากได้เหลื่อมๆมันๆ เฮาก็หาผ้าสะอาดมาเช็ดออกนะจ๊ะ อันนี้สิเอาไว้จั่งซี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวให้เพิ่นใหญ่มา เฮาจั่งมาตกแต่งไอ้กิ่ง ตกแต่งใบเพิ่นอีกเทื่อเนาะจ้ะ ค่ะ อันนี้ก็ ตอนนี้เขากำลังฮิตเนาะจ้ะ แต่สาว Bee บ่ได้บอนสีบอนด่างเลยจ้ะ สาว Bee ได้แต่บอนสีเขียว <laughs> ชื่ออีหยังสาว Bee ก็บ่ฮู้แล้วค่ะ ฮู้แต่ว่าตระกูลบอนเนาะจ้ะ ค่ะ ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆเด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตามช่อง Bee คนโก้ Lifestyle ทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ เป็นแรงผลักดันให้สาว Bee เฮ็ดคลิปต่อไปจ้ะ ก็ช่วงนี้ตอบคอมเมนต์ช้าก็ขอโทษขออภัยเพื่อนๆเด้อจ้า ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอกราบขออภัยเพื่อนๆเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งดิ้งดิ้งดิ้งสาว Bee นำแน่เด้อจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า บาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ